ตัวนี้จะเอาความคลาสสิกกับความ modern มารวมกัน เป็นนาฬิกาตัวนี้ ดีไซน์กระจกเลนส์โค้งทำเหมือนนาฬิกาข้อมือครับตัวนี้ แต่ยังเอ่อยังมีกลิ่นอายของ Rhythm อยู่ ความคลาสสิกที่ลายไม้ด้านหลัง เป็นลายไม้เก่าๆด้านหลัง ตกแต่งได้ทั้งบ้าน modern และบ้านคลาสสิกครับ ขอบด้านข้างไม่มีขอบบัง สามารถมองได้ทุกด้าน เอียง สี่สิบห้า องศาก็มองได้ครับ มองเห็นตัวเลขหมดเลย และตัวเลขจะเป็นทรงสามมิตินูนขึ้นมาครับ แต่เขาจะมีกลิ่นอายความคลาสสิกที่พื้นหลังของเขาเป็นลายไม้ครับ เป็นลายไม้แล้วก็ตัดตัวเข็มนะฮะ ตัวเข็มจะเป็นสไตล์หลุย เพื่อให้ match กันกับลายไม้ด้านหลังครับ แต่ตัวเลขของเขาเป็นทรงสามมิติเป็นแบบ modern ผสมผสานลงตัวด้วยดีครับ ตัวเข็มเป็นแบบเข็มเดินเรียบ เอาไว้ในห้องนอนก็ได้ ไว้ในห้องนั่งเล่นก็ได้ครับ ลองสังเกตว่าไม้อัดตัวนี้มันจะเป็นไม้อัดแน่นเลยนะ มันไม่เหมือนไม้เยื่อหรือไม้เศษนะ มันเน้นขนาดน้ำหนักเบา อย่างแรกเลยเน้นขนาดน้ำหนักเบา เอาจริงเลยตัวนี้มันเน้นขนาดน้ำหนักเบา แล้วก็ให้ดูดูดีไซน์และทำลายตัวนี้ขึ้นมา ให้มันดู modern ให้มันตัวอยู่แล้ว ก็คือเน้นฟังก์ชันดูง่าย ฟังก์ชันดูง่าย ตัวตัวเลขตัวเลขตัวเข็ม หรือตัวดิจิตอลที่เพิ่มฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาครับ ดูได้หลายอย่าง เป็นได้ทั้งปฏิทิน และก็เป็นทั้งนั้นอ่าเป็นทั้งนาฬิกา ดีไซน์ของเขาเอาเดือนขึ้นก่อน เอาวันตามทีหลัง เป็นทรงแบบเยอรมันครับ
ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้ครับ
ตั้งได้เอาเดือนเอาวันขึ้นก่อน
ตั้งได้ใช่ครับมันเป็นมันมีให้เลือกอังกฤษกรีซอิตาลีเยอรมนีครับในเราในตัวฟังก์ชันพวกนี้จะสามารถเลือกเลือกได้คุณอยาก
ตัวนี้จะเน้นเป็นตัวเลขแบบดูชัดเจนครับ ดูชัดเจนดูง่าย และฟังก์ชันเพิ่มมีเดือนวันและแล้วก็สัปดาห์
วัน
สามารถเป็นทั้งเวลาและก็เป็นทั้งปฏิทินครับ ตัวเลขดูชัดเจนเพิ่มเพิ่มดีไซน์แบบเรียบๆดีไซน์แบบเรียบขอบหนาครับ เป็นสีฟ้ามีสีฟ้ามีมีสีอะไรบ้างครับ
สีขาวสีขาวขาว
มี มีสีฟ้ากับสีขาวนะครับ ถ้าสีฟ้าก็ตัดกับผนังสีขาวเพื่อให้โดดเด่นเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ โดดเด่นที่ตัวนาฬิกา แต่ถ้าให้ match กันก็เลือกเป็นสีขาวครับ เข้ากับผนัง โดดเด่นที่ตัวหน้าปัด ตัวเล็กดูง่าย เข็มเดินเรียบเอาไว้ในห้องนอนได้ครับ ตัวนี้
ตัวเรือนทำจากวัสดุอะไร
ตัวเรือนทำจากพลาสติกเกรด เอ ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์นะ ตัวนี้เป็นพลาสติก พลาสติกเกรด เอ ดีตรงที่เวลาใช้ไปนานๆมันจะไม่แห้งกรอบครับ ทนความร้อน อ่า อุณหภูมิในบ้านสูงเงี้ย สิบปีก็จะไม่แห้งกรอบเหมือนพลาสติกทั่วไป เรียบร้อย แล้วก็ตัว ตัวถ่านแนะนำให้ใช้ถ่านแบบธรรมดานะครับ ตัวถ่านแนะนำให้ใช้ถ่านแบบธรรมดาห้ามใช้ถ่านอัลคาไลน์ ตัวดิจิตอลเหมือนกันตัวตัวดิจิตอลก็จะใช้ถ่าน อีกก้อนหนึ่งแยกกันกับตัวเครื่องนาฬิกาคนละหัวใจ ก็จะมีปุ่มเซต มีปุ่มเซตทั้งหมดสี่ปุ่ม ครับมีปุ่มเซตทั้งหมดสี่ปุ่ม หลักๆก็เลยอ่าหลักๆก็คือห้ามใช้ถ่านอัลคาไลน์ครับแนะนำให้ใช้ถ่านธรรมดาเป็นส่วนใหญ่ เรียบร้อย ตัวนี้สวยนะสวยแล้วก็ไม่แพงด้วย เข็มเดินเรียบ กระจกอัดประหลอดและเพ้นสีขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับดีไซน์แตกต่างจากรุ่นอื่น จะไม่มีขอบพลาสติก อาจจะไม่มีขอบพลาสติกมาบังตัวเลข เหมือนเขาเอากระจกมาทำลายขึ้นมาทำลายเป็นตัวนาฬิกา แตกต่างจากรุ่นอื่นโดดเด่นครับดีไซน์แตกต่าง ทำเป็นแบบเข็มเดินเรียบเอาไว้ในห้องนอนได้ตกแต่งในห้องแบบ ดีไซน์โมเดิร์นได้ทั้งโมเดิร์นและคลาสสิกครับตัวนี้มีสีทองกับสีเงินครับ สีทองก็เน้นหรูขึ้นมาหน่อยถ้าสีเงินก็เป็นเรียบๆแบบโมเดิร์นทั่วไปครับ ตัวเครื่องเป็นแบบเข็มเดินเรียบนะครับ ตัวถ่านจะอยู่ได้ที่ประมาณ หกถึงแปด เดือนเปลี่ยนถ่านครั้งครับ แนะนำให้ใช้ถ่านธรรมดานะครับ ด้านหลังเป็นพลาสติกเกรด เอ ด้านหน้าเป็นกระจกเพ้นสีอัดประหลอดครับ แล้วขอบด้านข้างเพิ่มความหรูที่ เคลือบโครเมียมหนาประมาณสามไมครอนครับที่ที่ปุ่มหมุดสี่ด้าน พลายน้ำตัวนี้หรือสารเรืองแสงครับ จะอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ หลังจากปิดไฟไป จะอยู่ที่ถึง สี่ถึงหก ชั่วโมง เน้น ดูพลายน้ำโดยชัดเจนเลยตัวนี้ดีไซน์ออกโมเดิร์นทำเหมือนคล้ายๆนาฬิกาข้อมือเลย แล้วขอบด้านข้างตัวเนี้ย ขอบด้านข้างตัวเนี้ยเขาทำเป็น paint สีสีดำติดด้วยกากเพชร ลองสังเกตดูดีๆอาจจะมีกากเพชรด้วย เพิ่มความหรูหราที่กากเพชรเพราะว่าเขาทำให้คล้ายนาฬิกาข้อมือมากที่สุดแล้วตัวเลขเขาจะทำเหมือนนาฬิกาเลียนแบบนาฬิกาข้อมือเลย
กากเพชร
ตัวนาทีก็ยังมีบอกครับ ทำในทำคล้ายๆในกลุ่มนาฬิกาข้อมือหลายๆยี่ห้อครับ แล้วพลายน้ำตัวเข็มตัวนี้เขาจะทำเป็นทรงโมเดิร์น ทำเหมือนนาฬิกาข้อมือทุกอย่างเลยนะตัวนี้ แล้วก็มี บอกนาทีด้วย บอกชั่วโมงแล้วมีตัวเลขตัวใหญ่ตัวเลขสลับกัน เพื่อให้ดูเป็นดีไซน์มากขึ้น ตัวพรายน้ำตัวเนี้ยหลังจากปิดไฟไปจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ สี่ถึงหก ชั่วโมง สมมุติว่านอน สองทุ่ม สองทุ่มก็นับไป สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน เที่ยงคืน พอเข้า พอเข้าตีหนึ่งก็เริ่ม ก็จะเริ่มเลือนลาง ถ้าตื่นสะดุ้งตื่นมาตอนตีหนึ่งตีสองไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมองไม่เห็น เพราะว่าไฟหนาวหมดไปแล้ว ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าทั้งวัน อ่า ทั้งวันไม่มีแดดเลย แสงสลัวสลัวเข้ามา มันก็จะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแค่นั้น ถ้า ถ้าในบ้านไม่มีแสงเลยนะครับ มันจะเก็บแสงจากดวงอาทิตย์ เก็บแสงจากดวงอาทิตย์แล้วก็ ห้องที่มีแสง อ่า พอประมาณไม่มืดมากไม่สลัว แล้วก็เก็บแสงจากหลอดไฟครับ เก็บได้ทั้งหมด เก็บทั้งวันก็จะเก็บได้แค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงแค่นั้น ระเบียงถ้ามีความชื้นหรือไอฝน อ่า ละอองฝนเข้ามา เข้ามากระทบที่ตัวนาฬิกาหรือเข้าไปที่
แสง
ตัวเครื่อง ตัวเครื่องพวกนี้มันจะทำให้ตัวนาฬิกาลดอายุการใช้งาน นาฬิกาจริงๆแล้วห้ามโดนความชื้นเลย ตัวเครื่อง โดยเฉพาะตัวเครื่อง ตัวพรายน้ำนี่ก็จะลดอายุการใช้งานเหมือนกัน ถ้าโดนแสงแดดบ่อยๆ มันจะเก็บพรายน้ำ เก็บแสงได้น้อยลง จะอยู่ได้น้อยลงครับ มันจะเสื่อม เอาง่ายๆคือมันจะเสื่อม พรายน้ำตัวนี้มันจะหลุดล่อน เรียบร้อย ตัวนี้จะคล้ายๆกันกับรุ่นเมื่อกี้ครับ เป็นทรงกระทัดรัดขึ้นมา ตัวนี้สามารถแขวนได้ ตั้งโต๊ะได้ เป็นทรงกระทัดรัด ดีไซน์ออกโมเดิร์นเหมือนกัน เหมือนทำเหมือนนาฬิกาข้อมือ แต่เพียงแค่ไม่มีพรายน้ำ แต่จริงๆแล้วพรายน้ำก็ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตประจำวันมาก เพราะว่าอยู่ได้แค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น จริงๆแล้วตัวเลขสีดำ ตัวเลขสีดำหน้าปัดสีขาวตัวเนี้ย มันดูชัดเจน ไฟสลัวๆก็พอมองเห็น อ่า จริงๆแล้วตัวเลขตัวเนี้ย ดูเห็นได้ตลอด แล้วเห็นชัดเจนกว่าพรายน้ำครับ แล้วก็ เน้นดีไซน์ขนาดกระทัดรัด ทรงกระทัดรัด แล้วก็วางตั้งโต๊ะได้ด้วยครับ ถ้าไม่สะดวกเจาะผนัง ถ้าสมมุติว่าอยู่ในคอนโดเงี้ย คอนโดเขาไม่ให้เจาะเนาะ แล้วก็ตั้งบนหัวนอนครับ ห้ามวางไว้บนตู้เย็นนะครับ บนตู้เย็นที่มีขดลวดแบบนี้เหมือนกัน ทำให้ตัวนาฬิกาเดินเพี้ยน มันจะดูดกันครับ มันจะดูดกันทำให้ตัวนาฬิกาเดินเพี้ยน หรือเดิน หรือเดินไม่ตรง และตัวเครื่องตัวนี้ เป็นแบบเข็มเดินเรียบครับ เอาไว้ในห้องนอนบนหัวเตียงก็ได้ครับ หลักๆเลยห้ามเอาไว้บนหลังตู้เย็น หลังตู้เย็นหลังทีวีครับ ไม่ควรไว้ ตัวนาฬิกามันจะเดินเพี้ยนเดินผิดไป มันจะเดินไม่ตรง แล้วก็ห้ามใช้ถ่านอัลคาไลน์ครับ ถ้า สาม เอ็ม ติดได้ไหม ติดได้ครับ แต่มันจะ มีโอกาสร่วง พอกาวเสื่อมกาว สาม เอ็ม เสื่อม เสื่อมมันก็จะร่วงทำให้นาฬิกา สมมุติว่านาฬิกาตัวเนี้ยซื้อมาแพง แต่วันหนึ่งกาวเสื่อมแล้วมันร่วงไปเราจะรู้สึกเสียดาย ถ้าเจาะผนังไม่ได้ควรตั้งดีกว่า ควรตั้งครับแต่ขนาดน้ำหนักของเขามันไม่หนักมากนะตัวนี้ แต่แนะนำให้เจาะดีกว่าครับ แนะนำให้เจาะนะ ตัวนี้ก็ทำอ่าทำดีไซน์ให้คล้ายนาฬิกาข้อมือเหมือนกัน ทำแตกต่างฮะแตกต่างจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากแตกต่าง โดยปกติเราจะเห็นว่าวงนอกเนี่ยอ่าวงตัวเข็มวิเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอกตัวนี้มันทำมาอยู่ด้านใน เขาทำสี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 ตัวเนี้ยเพื่อให้ดูง่ายขึ้น ว่ามันอยู่ที่ตัวเลขไหน ถ้าความเคยชินพอดูพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยพอดูไปเรื่อยๆดูไปทุกวันทุกวันจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อสีฟ้ามันอยู่ตรงเลขสิบสองนะหรืออยู่ตรงเลขหกเงี้ยสีเขียวจะอยู่ตรงเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดแค่นั้นเอง
มันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคืออ๋อ
ครับ ใช่ครับอ่ามันอ่ามันเป็นสัญลักษณ์ทำให้ดูตัวเลขได้ง่ายขึ้นถ้ามันเป็นสีเทาทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าแสงสลัวสลัวเนี่ยเรามองไปปั๊บ สีเทาหมดเลย แล้วเข็มวิมันก็ เข็มวิมันก็เนาะเล็กลงอะนะถ้าพูดตามความจริงเหมือนหน้าปัดมันเล็กลงเข็มวิมันเล็กลงเราก็ไอ้จุดจุดขีดขีดมันเล็กลงแล้วทำให้มันดู อ่าดูไม่ค่อยชัดเจนเขาก็เลยทำตัวเลขอ่าทำตัวสีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ทำให้รู้ว่าสีเทาแล้วสีเหลืองแล้วว่ามันอยู่ในตัวเลขตัวไหนสีฟ้าอยู่ตรงตัวเลขไหนสีเขียวอยู่ตรงตัวเลขไหน แค่นั้นเองเป็นดีไซน์แบบเรียบๆอ่าไม่ดูเชยตัวนี้
เมื่อ
เรียบๆสไตล์ออกเป็นดีไซน์ modern แบบเรียบๆถามว่าโดดเด่นไหมมันก็ไม่เชิงว่าถึงขั้นโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้เชย คือสำหรับลูกค้าที่ชอบอ่าที่ชอบนาฬิกาแบบเรียบๆดูตัวเลขง่ายชัดเจน แล้วสามารถเข้ากับผนังหรือเข้ากับบ้านได้ทุกห้อง ตัวนี้เข้าดีไซน์ได้กับทุกห้องเข็มเป็นแบบเข็มเดินเรียบนะครับครับผม ราคา soft เขาก็เลยไม่ได้ทำโดดเด่นมาก แต่ตัวเครื่องก็ยังเป็นตัวเครื่องแบบเดินเรียบ Silent Silky Move ตัวนี้ เอาไว้ในห้องนอนได้เหมือนกัน แต่แต่ดูง่ายนะครับตัวนี้ตัวเลขดูง่ายแล้วก็เข้ากับผนังบ้านได้ทุกเฉดสี เข้ากับบ้านได้ง่ายสำหรับบ้านที่เฟอร์มีเฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะ ครับ ก็ตกแต่งแบบเรียบๆตัวนี้ เน้นการดูเวลาแบบเรียบๆง่ายๆ